นี้ทำร้ายที่ไหน หลอดลมหลอดลม หลอดลม พร้อม พร้อม ด้านคมนะด้านคมนะ มือซ้าย control ศีรษะเปื้อนไว้ เจ็บแล้วบอกเปื้อน อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง อ้าวพอ ท่านี้ที่บัตรได้นำเพื่อทำบ่อย ทำแล้วจำไว้มันจะฝึกบ่อยมันจะฝึกบ่อยบ่ได้เพราะว่ามันจะสร้างบาดแผลด้านคมเสร็จแล้วดูนะ เสร็จแล้วเวลาลบ เวลาลบมันจะเป็นท่าต่อไปมันจะเอียงคอลบ เข้าใจเหรอ เอียงคอลบ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยด้านเนี้ย มันจะลบมาได้เพราะมันจะติดส่วนใหญ่ที่จะลบเนี่ยคือมันจะลบไปด้านนี้ทราบ พอลบไปด้านนี้เสร็จมันก็จะไหล ไปในท่าต่อไปนั่นคือ ท่าล็อกด้วย กล้ามเนื้อแขนบริเวณข้อศอก ซึ่งมันจะบีบรัดเส้นเลือดมันก็จะไหลต่อไปเพราะฉะนั้น <coughs> ท่ามันจะต่อเนื่อง เอาตอนนี้ล็อกด้วยแขนด้านคม เตรียมไว้ เตรียมไว้ เสร็จแล้ว ไอคนที่ถูกล็อก ลบ ลองลบเหรอเบี่ยงคอลบคือบ่อยากจะโดนทำร้ายหลอดลมอ่ะ เบี่ยงคอลบ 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 เบี่ยง เบี่ยงคอลบคือฟังนะฟัง ฟัง เขาจะฝืนสัญชาตญาณของตัวเองมาได้ เวลาลบเนี่ย ถึงแม้เป็นตัวผู้กองเองก็ตามจะฝืนลบเข้ามาหาแขนของคู่ต่อสู้เนี่ยมันมาได้ มันจึงฝืนลบออกไปหาช่องว่างเข้าใจเหรอ ถึงแม้เขาจะหู้จุดอ่อนข้อนี้ดีอยู่แล้ว แต่ในการปฏิบัติจริงมันจึงฝืนลบออกไปหาช่องว่างอันนั้นคือธรรมชาติของสัตว์ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นอย่างใดท่านี้มันจะต้องเป็นไปตามนี้มันจะเลี่ยงกฎเกณฑ์ธรรมชาตินี้มาได้ ลบ ลบไปหาช่องว่างของตัวเอง เสร็จแล้วคนที่ล็อกอยู่ทำท่าล็อกด้วยกล้ามเนื้อแขนบริเวณข้อศอก อย่าลืม ใช้ตัวในการดึงยกขึ้นมาตัวเองไม่ใช่รัดและกล้ามเนื้อแขนอย่างเดียวเกร็งแขนไว้แล้วใช้ตัวดึงขึ้นมาตัวเอง อีกหนึ่งครั้ง ดู กล้ามเนื้อแขนบริเวณข้อศอก ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยเก่งยี่กดยี่บัดใจ ไม่ใช่กดกดลงไปแน่นๆบัดใจแต่การที่จะทำให้มัน ประสบผลสำเร็จมากที่สุดคือ อย่างนี้ เข้าใจเหรอ เนี่ยไอเนี้ยไอตีมันเนี่ยตีมันจะทีบทีบทีบลุกๆเนี่ย จ้างมันมาสนเฮาลากมาเรื่อยๆ เนี่ยมันจะมาของมันอย่างนี้แหละ แล้วก็ มันจะล่วงของมันเอง ที่สำคัญคือ อย่า อย่าล็อกเสร็จแล้วกระชากขึ้นมาถ้ากระชากขึ้นมาเสร็จเนี่ยมันจะยืนตัวขึ้นมา เข้าใจเหรอ